ดีค่ะ เพราะว่าเป็นแฟนคลับของเอ่อขนตาคิ้วเล็บอะไรอย่างนี้เราอยู่แล้วค่ะ ยังไงก็ต้องทุกเดือนก็ต้องมาต่อเล็บมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆพี่นิกกี้เป็นแฟนคลับที่นี่แบบต้องทำอะไรบ้างคะต่อขนตาประจำไหม
คือขนตาเนี่ยไม่ได้ไม่เคยต่อนะคะ แต่ว่าพอพอทำงานแล้วเขาไม่ให้เราติดขนตาปลอม เลยจำเป็นที่จะต้องต่อขนตาเพราะไม่มีขนตาแล้วเวลาอยู่ในกล้องแล้วหน้าเราไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยพอไปต่อแล้วมันติดใจ เพราะว่าตื่นเช้ามามันก็จะแบบมันจะดูแบบแบ๊วทันทีโดย
สวยเลยตื่นแล้วสวยเลย
ใช่ค่ะขนตามันช่วยจริง ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลาโทรมๆถ้าเรามีขนตามันก็โอเคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วสำหรับเล็บเนี่ยกี้เป็นคนที่นิ้วสั้นมาก ถ้าไม่ต่อนี่คือแบบ นิ้วแบบมือเหมือนผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราจะไม่เราจะเราจะเสีย self มากกับกับมือตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเวลาทำงานเล่นละครแบบต้องหยิบโทรศัพท์หรืออะไรอย่างงี้ที่มันเห็นมืออะเราจะแบบไม่มั่นใจก็เลยติดเรื่องของการต่อเล็บด้วยค่ะ
ฝากนิดนึงค่ะพี่ค่ะฝากเชิญ
อ๋อ ก็เชิญชวนนะคะที่ให้มาที่อรดีนะคะ ก็จะมีแบบบริการเป็นสปา เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่แค่ทำเล็บอย่างเดียวนะคะ ก็จะมีเรื่องของการต่อขนตา แล้วก็ทำคิ้วนะคะ คิ้วก็คือมงกุฎของหน้า ก็อีกก็สำคัญอีก เดี๋ยวนี้เราหลายอย่างนะคะ ผู้หญิงเราต้องต้องเอ่อเอ่อคงความสวยเข้าไว้แล้วมีตัวช่วยอย่างนี้ดีค่ะ
พี่นิกกี้ค่ะขอถามช่วงนี้มีความสุขแล้วก็เหมือนแบบหน้าตาแบบพี่นิกกี้แบบเขาบอกว่าคนมีความรักมักดูเด็กลง
ได้ค่ะ เอ่อขอบคุณค่ะเอ่อไม่ไม่แน่ใจว่าหน้าเด็กลงหรือเปล่านะคะ แต่ว่าก็ขอบคุณค่ะ ค่ะ
ถามถึงเป็น
มีมีคนทักไหมคะว่าแบบสดใสขึ้นอะไรอย่าง
สดใสขึ้นแววตาออก
มีแซวมากกว่าค่ะเขาชอบแซวพอแซวแล้วก็เขินนะคะที่ว่า หน้าตาที่มันสดใสคิดว่ามันเป็นหน้าที่มันเขินมากกว่าที่แบบโอเคค่ะ คือเราก็ไม่ได้ มันก็ก็นานเหมือนกันที่แบบได้มาอยู่ ในจุดจุดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ส่วนตัวตัวเขาก็เหมือนกันอะไรเงี้ย ต่างคนก็ บางทีก็ทำตัวไม่ค่อยถูกกันเหมือนกัน นิดหน่อยเขินเขิน
มี feel แบบเขินๆกัน
เขินเขินๆนะคะ แต่เขาจะเขินคนละแบบเขาจะเขินออกเข้ม
อ่า
ดูออกเลยว่าเวลาเขาเขินเขาจะออกเข้ม
พี่หนุ่มโรแมนติกไหมคะ
คะ
พี่หนุ่มโรแมนติกไหม
อืมไม่อะค่ะ คือคือเป็นอย่างเงี้ยค่ะ อย่างที่เห็นนะคะ ก็คือ โรแมนติก ไม่ได้ไม่ได้แบบ เอ่อไปดินเนอร์อะไรอย่างเงี้ยบนในแสงเทียนอะไรแบบนี้ แต่ว่าจะเป็นแบบว่า อย่างที่เห็นนะคะทำก๋วยเตี๋ยว อะไรอย่างเงี้ยเอาของไปให้เอาอาหารไปให้ที่กองละครอะไรเงี้ยคือคือจะดูแลแบบนั้น แต่ไม่ได้ไม่ได้แบบโอ้ยแบบจุดเทียนเป็นอะไรอย่างนั้นไม่ใช่ค่ะ
คนแซวว่าแบบว่าตัวค่อนข้างตัวติดกันอะไรอย่างเงี้ย
ทริป
จริงๆไม่ได้ติดค่ะ เพราะว่าก็ต่างคนต่างทำงาน แต่ว่าพอมีเวลาเอ่อนิดหน่อยก็จะพยายามเจอกัน หรือไม่ก็คุยโทรศัพท์กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะไลน์หากัน
อืม ความเสมอต้นเสมอปลายของพี่หนุ่มเป็นไงบ้างคะพี่ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้
ยังไงอย่างนั้นเลยค่ะ
อืม
ก็อย่างเงี้ยค่ะ
เออไม่ได้บอกว่าโปรโมชั่นอะไรอย่างงี้ช่วงแรกๆอะไรอย่างเงี้ยเนอะแบบ
ไม่เลยค่ะ ยังไงอย่างนั้นเลยค่ะ แบบยังแบบตี๋ใหญ่เลยค่ะ
เออ
ก็คือคือยังบอกไม่ถูกอะคือพอกี้ก็รู้จักเขามานานแล้วเขาก็เป็นอย่างนี้ค่ะแล้วพอ
<laughs> อืม
มารู้จักตอนนี้ก็เป็นอย่างที่รู้จักมาตลอดอะไรเงี้ยเพียงแต่ว่าโอเคก็จะรู้จักสนิทกันมากขึ้นนะคะแต่ว่าไม่ไม่มีช่วงที่แบบหูยผมหล่อผมอะไรแล้วว่าคือเขาก็
เออ อืม
เป็นอย่างนี้มาตั้งแต่รู้จักแล้วอะค่ะจนตอนนี้ก็ก็ก็เป็นเหมือนเดิมค่ะ
เออ
พี่นิโคลถามถึงทริป
เหมือนเหมือนคนมองเขาภายนอกจะเป็นคนแบบนิ่งๆขรึมๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนเขาอยู่กับ
นิ่ง
เป็น
เราเขาเขายังไงคะ
เขาเป็นค่ะเขาเป็นแต่เขาก็จะขี้เล่นขี้อำอะไรเงี้ยค่ะก็อย่างเช่นแบบนั่งนั่งอยู่เขาก็จะแบบ
หวาน เออ
เรียกกี้เสียงดังๆให้ตกใจอะไรเงี้ยกี้ฮะอะไรเงี้ย
เออ <laughs>
ก็คือแกล้งอะไรเงี้ยขี้
ๆเออ
มีคำมีแบบหยอดคำหวานๆอะไรให้บ้างไหมคะอยู่ด้วย
แกล้ง
ที่รักมีไหมคะ
กัน
ไม่มี <laughs> ไม่มีอะค่ะไม่มีมีแต่ทำอะไรให้ทาน หาน้ำหาอะไรให้ทานเวลาเหนื่อยๆอะไรแบบนี้ค่ะก็ น่ารักค่ะก็ยัง
ถามถึงทริปทะเลค่ะพี่กี้มีรูปหวานๆให้เราได้เห็น
ค่ะ ค่ะ
แฟนๆคลับก็เข้าไปชมอะไรเงี้ยไปเชียร์
อ๋อ เออค่ะ
ทริปนั้นเป็นทริปพักผ่อนหรือว่ายังไง
ใช่ค่ะก็ก็อย่างที่เคยพูดเคยพูดกับเขาว่าเอออยากพาทิกเกอร์ไปทะเลทิกเกอร์ไม่ได้ไปทะเลนานแล้วก็เลยเออเขาก็เลยจัดเลยแล้วเร็วเป็นคนทำอะไรเร็วอะค่ะคือแบบปุ๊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 บ อ้าวพรุ่งนี้ไปอะไรเงี้ยอ้าวเหรอแล้วไปเหรอโอเคเอาไป
อืม เออคือตามอืมตามใจเรา
ค่ะแล้วก็ ค่ะ ค่ะคือทำจัดการอะไรเร็วมากคือแบบเร็วอะเร็วจนแบบ
อืม
อ้าวไปก็ไปอะไรอย่างเงี้ยเออทิกเกอร์ก็ไปก็สนุก
เออ เรียกว่าแบบตอนนี้ขออะไรได้ได้หมดเลยป่ะคะ
ไม่อะค่ะเราไม่ได้ขออะไรค่ะไม่ไม่
เออแบบเราอยากไปไหนอะไรอย่างงี้เขาพาไป
เพราะ เออ คือเหมือนกับว่าทิกเกอร์อยากไปทะเลก็กี้ก็อยากพาไป มันเป็นความที่เออเราพูด คือรู้รู้กันว่าเออเดี๋ยวเวลาว่างเนี่ยพอเรามีเวลาว่างเราไปทะเลกันนะอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเริ่มพรุ่งนี้มีงานเปล่าไม่มีอาทิกเกอร์ก็ไม่ได้รีโอเคไปอะไรเงี้ยไปพรุ่งนี้อะไรเงี้ยค่ะก็เอาโอเคกันไปก็ไป
แสดงว่าทริป ทริปนี้เป็นทริปแบบพี่หนุ่มจัดให้อะไรอย่างเงี้ย
จัดค่ะจัดจัดแล้วก็ค่ะ สนุกค่ะเป็นทริปที่สนุกดีค่ะแล้วก็พาไปทานอาหารทะเลอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาหารเยอะมาก แต่ตัวเองก็ ไม่ค่อยทานไม่เยอะไม่ทานแป้งแล้วก็ปัดมาให้กี้หมดเลย
เออ
กี้ก็
หวานไหมคะทริปนี้
ชอบมาก
หวานไหมคะทริปนี้
ทะเลหวานไหมคะ
น้ำทะเลจืดไหมคะ
ก็อย่างที่เห็น
<laughs>
<laughs> ทะเลหวาน
ทะเลหวาน
รสชาติค่ะก็ก็โอเคอยู่ค่ะ
แล้วแล้วแล้วพี่หนุ่มกับน้องทิกเกอร์เขา
แล้วทิกเกอร์เป็นไงบ้าง
เข้ากัน
เข้าขาได้
ก็เข้ากันได้ดีค่ะก็โอเคเหมือนพี่น้องกัน เขาเรียกก็ก็คุยกันเป็นภาษาผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กี้ก็จะแบบอะไรเหรออะไรเหรออะไรอย่างเงี้ยคืออ่าเขาก็จะคุยกันอะไรของเขาไปเรื่องนู่นเรื่องนี่อะไรเงี้ย
ชอบฟุตบอลฟุตบอลอะไรเหมือนกันนะ
ชวนไปดูแล้วค่ะก็พี่หนุ่มก็สอนวิธีเตะวิธีการวิธีอะไรอย่างเงี้ยเพราะทิกเกอร์เขาเหมือนเริ่มที่จะเตะบอลที่โรงเรียนแล้วเอ่อเขาหยุดไปอะไรเงี้ยเขาก็จะสอนเทคนิคว่าต้องทำยังไงเตะหน้าแล้วก็ไปข้างหลังติดเล็งโกยังไงอะไรประมาณเนี้ยค่ะเขาก็จะคุยของเขาไป
ชอบ
นี่ก็พยายามจะ แทรก <laughs> ก็อ่ะคุยกันไปภาษาผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs>
ค่ะ
แต่อันนี้น้องน้องทิกเกอร์เขาเหมือนเข้าใจว่าพี่หนุ่มเป็นเหมือนเอ่อเพื่อนสนิทที่สุดของคุณแม่ตอนนี้อะไรอย่างนี้รับทราบใช่ไหมคะ
ก็รับทราบค่ะรับทราบต้องเขาเขาทราบก่อนเลยค่ะเขาต้องรับทราบก่อน แล้วเขาต้องโอเคก่อนค่ะไม่งั้นก็ ไม่ได้ ค่ะ
พี่นิกกี้ค่ะขออนุญาตถามนิดนึงเพราะความเขินหรือเปล่าคะถึงทำให้แบบออกงานกันครั้งที่แล้วไม่ยอมพูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างพี่กับพี่หนุ่มคู่กันอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าเราอยากให้ประเด็นอยู่ที่การที่เราช่วยพี่น้องที่ประสบภัยน้ำท่วมอยู่เท่านั้นค่ะเราเราต้องการ มีแค่นั้นจริงๆเพราะว่าเราเอ่อมีความรู้สึกว่า เอ่อ คือขอบคุณที่ให้ความสนใจตรงนี้นะคะเรื่องเราสองคนแต่ว่าที่เราไปงานตรงนั้นเนี่ยคือเราไปเพราะเราอยากจะช่วยพี่น้องจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราเราอยากจะให้เอ่อเนื้อหาที่ออกไปเนี่ยมันมันเกี่ยวกับ ตรงนั้นล้วนๆแค่นั้นเองไม่มีไม่มีเจตนาอย่างอื่นเลยไม่อยากไม่ไม่ได้ เขินไม่อยากจะพูดถึงตัวเองสองคนอะไรเพราะเราก็พูดกันมาพอสมควรนะคะก็แต่วันนั้นเนี่ยขอแบบเอ่อแต่กี้ไม่ทราบนะคะว่าคุยอะไรยังไงกับทีมงานไม่ทราบเพราะกี้ไม่ได้อยู่แต่ว่าเอ่อแค่รู้ว่าขอได้ยินมาว่าขอคุยแค่เรื่องของเอ่อช่วยพี่น้องที่น้ำท่วมอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็ให้ข้อมูลแล้วก็เรื่องประมูลแล้วตอนนี้เนี่ยทุกอย่างข่าวสารมันเร็วมากก็แบบเหมือนเชิญเพราะเราไปตอนเช้าก็อยากจะเชิญชวนให้แบบถ้าใครอยู่ใกล้ๆก็ได้มาตัดผมมาอะไรอย่างนี้มาช่วยได้ทั้งวันจนถึงค่ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แค่
อันนี้มีมีโอกาส
แค่อยากจะ limit topic แค่ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีโอกาสจะได้ยืนสัมภาษณ์คู่กันสักครั้ง
ได้อยู่แล้วได้อยู่แล้วเรา อะไรเราสบายกันมากค่ะจริงๆแบบเราไม่ได้อะไรเลยอะค่ะไปไหนก็ไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยถ่ายรูปถ่ายอะไร ตลอดไม่ได้ไม่ได้คิดว่าแบบจะแบบไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะก็ได้หมดค่ะ
มีมีงานแบบคู่ติดต่อมาเยอะไหมพี่นิโคล
ติดต่อมาไหมคะ
เอ่ม จริงๆก็ไม่ค่อยมีนะแต่ <laughs> เออก็ก็มีบ้างค่ะมีบ้าง แต่ดูคิวเขาอะค่ะ เดี๋ยวเขาต้องไปขี่ม้ารบ เป็นทหารแบบจริง
อ๋อ
ๆ วันนี้เราต้องไปกาเดี๋ยวกี้ต้องไปกาล่าของสี่แผ่นดินที่รัชดาลัยจริง
ค่ะ
ๆ หนุ่มต้องไปกับกี้ค่ะ แต่ว่าเขาอะต้องต้องไปเตรียมซ้อมบ้านหม่อมน้อยเพราะพรุ่งนี้เขาต้องเข้าฉากรบใหญ่
อ๋อ
ค่ะ ที่เขาเล่นเป็นพระเจ้าตากสินก็โอเคก็มันเป็นเรื่องของคิวทำมากกว่าค่ะ
แต่ไม่ได้บอกว่าไม่ไม่รับงานคู่อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
รับค่ะรับรับ
<laughs>
รับ
พี่พี่กี้
ค่ะลูกลูกยังเรียนไม่จบค่ะ รับค่ะรับ
พี่กี้แบบวางความสัมพันธ์หรือแบบที่คุยกันว่ายังไงไหมครับกับความสัมพันธ์ครั้งนี้กับพี่หนุ่มอนาคตอะไรอย่างเงี้ย ไหน
ไปถามพี่หนุ่มอีกแล้ว <laughs> ปัดปัดไปถามพี่หนุ่มดีกว่าค่ะ
ปัดอีกแล้ว
ตอนนี้ก็ ศึกษากันไปก่อนค่ะ
ศึกษา
ค่ะ
โอเค โอเคครับ